บ่เท่าใดเห็นเบอร์โทรมาอย่างเนาะ
อยู่กับไผพ่อใหญ่
บอกว่า บอกกันอยู่กับหมดเจิด
คุยว่ากับผู้สาวนี่มาหาผู้สาวผู้สาวมากินบางอย่างนำนี่
ใช้เอามากินเด้อเบิกขันมาบืนเด้อ
อ้าวยังไม่ได้เอาเอาเอามือหมดแล้วนี่ผู้สาวนี่นี่เอาคุยกับผู้สาวเด้อ บ่เปิดกล้องดูเปิดกล้องดูผู้สาวจะเห็นหน้านี่
ฮะ
เปิดกล้องดูผู้สาวจะเห็นหน้านี่ อ่ะ คุยกับเพิ่นเด้อ มาเด้อใครจะกินหมึกยางวะเนี่ย
มาเด้อคันอยากมักอย่างไอ้ก้อน
หมึกยางหลายกำลังสุกดีนี่
อย่างกำลังสุกค่อยสิเป็นผู้ปีนเจ้ามาโลด
คนจะเป็นขึ้นเราจะเป็นคนเก็บอ่ะ
เว้าได้นั่นเป็นจะไปแท้คันว่าเจ้าสิ
มาเก็บอ่ะ
เจ้าเป็นผู้เก็บค่อยสิขึ้นอืม
มันขึ้นมาได้ยากมันต่ำเนาะมันเครือหลายเนาะ
อืม คันว่าบ่คันขึ้นบ่ได้มันปีนบ่ได้มันมันหนักก้นก็สิให้เจ้ายู่ดอก
<laughs>
ตำรวจจะไปแท้
ว่าแต่ปวดจะไป ว่าได้เป็นตะยูแล้วเนาะ
ค่อยขึ้นได้แต่คุกขาม
เออเจ้าเป็นได้แต่กกคำ
กับสบายดีหรือว่าสวัสดี เอฟ ซี พังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ซองบ่าวนอมพามวลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ตู่ก่อนโทรหาผู้สาวพอดีเลยพี่น้องเพราะว่า เฮาไปเล่นกับผู้สาวที่เพิ่นเคยคุยพี่น้องเอ้ย พอดีบังเอิญเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นจะคุยกับผู้สาวเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสินัดผู้สาวไปเที่ยวอยู่ไสก็ยังบ่ฮู้พี่น้องไป บ่ต้องซักษาเสียเวลาเฮาต้องไปเบิ่งไปฟังนำกันว่า ตู่ก่อนเขาจะคุยกับผู้สาวจังใดพี่น้องถ้าผู้ใด ได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามช่องเบ้านอมพามวลเด้อพี่น้องพอมี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องไปบ่ต้องซักษาเสียเวลาเฮาต้อง ไปเบิ่งหรือไปฟังนำกันว่าตู่ก่อนกับผู้สาวเขา คุยกันจังใดพี่น้องไปเลย
มันเขาอ่ะ
อ๋อยิงเข่ายิงมัน ก็ดีแล้ววะยันเว่าซื่อๆหันยิงเข่ายิงมันค่ะ บ่
คอยนั่น
<laughs> ก่อนแต่มันบ่ได้
ไม่ได้เลือกเด้อนะนายหมอเอ้ยคอยหาแต่ใจอันพอใจมาอยู่น้ำข่อยแล้วโอเคโลดเด็กกูมือ
นี่ อืม เออไผก็คือกันหั่นแหละเข้าใจเข้าใจกันเขาก็ มาอยู่นำหั่นแหละ ผู้ใดก็คือกันหั่นแหละ
เขา นอนเขาบ่พอใจแล้วกูมือนี่มันจะไปหาใส่ก็บ่ได้ละยา
เปียเอ็ดเดี๋ยวเจียเดือนหกจะไป
นอนอยู่ใน
ได้ยินแล้วว่าใกล้เดือนหกแล้วได้นี่มันสิหมดแล้วได้เดือนหกนะยามได้อีกสิเอาหันเอาทอน
ยาคำบ่ได้เดือนหกได้สิยาเลยบัดนี้
<laughs> ยาบ่มันนี่
บ่
บ่เอาเลย
เป็นอะไร
บ่ บ้าคันบ่ได้เดือนหกแล้วสิเป็นกระถานอนเดียวบ่
เออ
เออเรียนกระถานอนเดียวเลยว่ะ <laughs> ก็บ่ได้เดือนหกเลย ได้อยู่ดอกมือหนึ่งจะได้ผู้นั้นมาแหวจะได้ผู้นี้มาแหว คนผู้เดียวนั่นฉันเขาสิยามใส่บ่อึดบันยามก็ชนกละว่า
เออเรื่องคนบางอย่างนี่บ่อึด
อืม
แต่ตามโลนึง เขาจีแน่ แต่ก็
อืม
ที่โลนึงเข้าบ้าน
อืม
ถ้าเขาปลูกอยู่บ้านเฮ็ดได้เขาบำปู พื้นแต่เพื่อนเฮ็ดใหม่แต่เขาเฮ็ดลาบ กินนี่
อืม
เขามาปลูก
สิเฮ็ดบัตรจัดรถวีโก้บ่
เราจะเฮ็ดแล้วนะ
เออ
สวมมาช่างเอ๊ะไงเฮ็ดสวมอีกแหละ
เฮ็ดแล้วว่าบันนอนค่ะ
บ่นอนไผเดี๋ยวนี้นะ
อ่าบันนอนกับเมียหั้นแหล้ว
โอ้เอาเมียมาตั้งชิดเมียแล้วบ่ได้เฮ็ดในช่วงบ่ได้นอนช่วงจังซี่
อันแนวนั้นแหละก็จังมันบ่คำบ่คูณนั่นเฮ็ดช่วงอ่ะ
นอนกลางลาดบ่นอนกลางลาดแล้วมันบ่เป็นเฮือนบ่บ่เฮ้ย
อ่า
เอาไปนอน
นอนกลางลาดหัดเทียนลมพัดแล้วมันมาเป็นเฮือนเฮ้ย
นอนบ่ลบบ่ลีบ่
บ้านนี้ละเฮ็ดช่วมคักแน่แล้วนอนลบหลีมันจะเป็นเฮือนเป็นชานลมบ่พัด
มันแบบ
ลมบ่อวยกล้วยบ่ติงเพิ่นว่ามันต้องอยู่สบายสบาย
<laughs> บ่เป็นเนาะเพิ่นโอ้เบิ่งโล พ่อใหญ่แม่นคำลาวเว้าแล้วจะมานอนกลางลาดบ่พ่อใหญ่จะบ่เป็นเฮือนบ่
นี่ลมพัดลมอวยแล้วมันมาเป็นบ่เที่ยงบัดนี้ใจก็เลยพัด
ยามันยามัน
ไปนำ
อย่ามัน
เอารถเอาสูตรเอาสูตรน้องบอกในรถ เอาสูตรตัวนี้เฮ็ดอันบ่อนนอนคักๆ
จะยังไงกลางต้องเสียไปแล้วมึงแสมไปแล้วบ่ได้
เฮ็ดบ่อนนอนคักๆที่นอนก็ซื้ออันที่นอนโตสูงๆหันเด้อนุ่มๆมันเด้อ
ในเรือนจำมัน อันเช้าเช่นตั้งสูงมันเชื่อนอน สองเครื่อง
อืม อืม
เชื่อบ่แม่นว่าเชื่ออันนี้ได้เชื่ออัน อันล้มมาได้สูงพอได้
อืม
อืมในนั่นแหละ
มันจึงนมบ่
มัน
โอ้ย
มันจึงบ่เจ็บหลังเจ็บแอวบ่
แนว แนวนั่นแหละมาจากนอนสบาย บ้านนี้ก็อัดคักแน่เด้อบ่ให้ลมเข้า
มันบ่ฮ้อนตายบ่ยามฮ้อนช่ำ
อ้าวพัดลมไม่ได้อึดไม่ได้อยากโอ้ยไปช่างสิหอน
เอาแบบเงียบๆบ่
ต้องเงียบๆบ่มีพี่ช่างได้ยินอยู่ได้
สุกอยู่ได้ <laughs>
กันเว้าแล้วมันชมคำเว้าได้เด้อไอ้ก้อน เว้าว่าเว้าให้ชมแน่เด้อ ขวดละสองพันบาทเว้านี่ปวดในหัวใจแท้
เห็นบ่
ขวดละร้อยบาทหนึ่งชิ้นหนึ่งให้เด้อ
พ่อจักบาทเงินอย่างไรเนี่ยจักว่าพันบาทอะไรก็บ่จักเลยเขาเขาค่อยได้แต่ อันแปดบาทเฉยๆค่อยน่ะ
อ้าวอยู่
ผู้หญิงน่ะ
อื
อายุ
ม
แปดบาท
อืม
มาหนึ่งให้แปดบาท
อืม
เจ้าเจ้าสิเอาว่าเงินแปดบาทน้ำข่อย
ให้เท่าไรก็เอานะคันเงินเจ้าล่ะ
เออยังคันว่าเงินข่อยเขาได้เก่าแล้วมาโลดมาเบิร์นแห้งมันดีไผอยู่ทางหลังเจ้าน่ะ
อืม ผู้สาว
สาววะให้เบิ่งหน้าเนี่ยพ่อผู้สาว
อืม
<laughs>
แห้ง
Acho ketemu mah.
แห้งเช้า เนาะ
อืม ผู้สาวแม่ห้างถือผู้บ่าวเขาลวงเพิ่นได้เป็นอาบาปวงนำผู้ชายมาลวงหลอก
เอื้อยพ้นแล้ว
ผู้หญิงบ้านนอกก็เว้ามาปวดหัวใจบ่ถึงห้องถึงหายหัวใจน้องเป็นบ้า
เนาะโอ้ย
เพราะว่าหนึ่งเขาว่าสิให้หัวสองพันมาตกลงกันแน่บาทมาเว้าว่าแปดบาท
<laughs>
ผู้ชายคือเจ้าช่างมาเว้า คือลายเว้าแบบหน้าบ่อายสิบายลิ้นบ่สาย กันบายของน้องว่าแต่ทางแปดบาท
บ่ได้นายงาพี่เด้อ เปรมจู
พอสิปัวพายาตต่อให้น้องหายเดียว มาเป็นสามีก็พอให้น้องหายใจกำลังน้องปวดหัวใจชีวิตนี้อาบจน ไอ้ก้อน
หลับแล้วเด้อ มันระวังนะ
เจ้าเป็นหยัง
โอ้ยอย่ามารับอยู่ในเฮือนนี่เด้เนาะเขาสิรับวอยๆไปโลดแหละ
<laughs>
เนาะ
โอ้ยเจ้าเป็นหยัง บัดความจะเว้า
พอเดียวยัง
อีลามเนาะนะรอ่
คือจังบ จริงจัง บาดมาพากความหวังก็แค่ลวงแค่ลวง ผู้หญิงเป็นห่วงก็อายบ่คิดพอดีพอได้เป็นสามีโอ้ยข้างวันก็ได้ ไอ้ก้อน
เอา
เว้าแล้วนะบ่ต้องลำนะ เรามี
เจ้าหันเป็นหยังเว้าไปเว้ามาแล้วเห็นค่อยปิดกล้องปั๊บโลดจะมันเป็นจั่งใดบ่
ปิดมือใดคนมือใด
โอ้ยมื้อนั้นหั่นเด้เว้ามานะมันก็บ่เว้าดอกนำอีนายนั่นว่า ปิดปั๊บโลดน่ะ
ยานคอยว่าแต่
ใจมันคอยแล้วก็ปิดออก
อืมเจ้าก็พิลึกไปลำ
ก็ก็มากก็ได้
เห็นว่าบ่มักก็มาปิดกล้องนะว่าก็เว้านำซื่อๆก็ได้แล้วว่า
บ่รับความคอยแล้วคอยปิด
บ่รับหยังก็
คอยเหลือใจ
ระดับความอำมันปะ
ฮะ
คอยเหลือใจคอยก็คอยปิดกล้องนั่นน่ะ
อ่าๆไผ เข้าๆ
บ่นี่แบตนะ
แนวอีกกูคืออะไรโนกา
ยามัน จันนวลยายา
เด้อคุณเด้อ
ยายาจันนวล
อิหยังก็อ้าย
คือนั่นอันอ่านอันละไข่หมดบ้านเด้อคุณเด้อ
ไข่หมดบ่
ไข่หมดยัง ไข่หมดดำบ่เนี่ย
ไข่มดดำหรือไข่มดแดง
แดงเด้อ ไข่มดดำเจ้าเจ้ามาจังได้กินไข่มดดำไข่มดแดงน่ะอยู่ในป่า
อืม เออ ก็อย่า
ไข่มดดำน่ะมันอยู่ในอันกุกขามมันนะ
อืมอืมอืม สาธุให้คนได้พ่อปลาคอใหญ่น่ะเด้อ
ว่า อยากจะอยากถึงไข่มดดำถึงไข่มดแดงไม่อยากนะ
จ่าจะมีงานอะไรหรอ
อยากเป็นของไข่นั่นแหละ
ไอ้ปลาตลาด
ในใจนี่นะ
เอออยากก็กิน
ถามเพิ่นดูเพิ่นว่าไปหาผู้สาวได้แล้วบ่เมียหั่น
กินไข่มดแดงก่อนเลยกินไข่มดแดงอยากเลยกินไข่มดดำก่อน
บ่
ไอ้ก้อน เป็นได้ไปหาผู้สาวอยู่เหนือหั้นเป็นได้
บ่ได้ไปนะบ่ได้ไปนะ
คือได้
อย่าเลย
คือว่าได้ยินข่าวว่าสิไป
ขอผู้สาวนะ
เอา ขอผู้สาวบ่
จะข้าวจะชื่อนะเท้าบ่เชื่อดีกว่านี่ถามว่าถามผู้อยู่ใกล้เจ้าหันเขาจักแหละ
โอ้ยข้อยบ่เชื่อดอกสายยาผู้ชายนี่เว้าไปหลายต่าง
อ่า บ่ได้หลายจังที่แหละ
บ่เชื่อดอก เห็นผู้สาวชำน้อยแล้วยับเข้ายับเข้าผู้สาวเฒ่าจำข้อยเขาบ่เลี้ยว
ยำออกยำออกอ่ะ
อืมผู้สาวเฒ่าคือข้อยเขายับออกยับออกผู้สาวชำน้อยเขายับเข้ายับเข้า
เอาแต่แล้วแต่เฒ่าแต่นมหาเดี๋ยวนี้มันบ่มีจักหมดนะเดี๋ยวนี้
โอ้ยได้ยินข่าวอยู่เว้าอยู่ว่ายังบ่มี
อ๋อนั่นมาป่ะ
เจ้าอย่างนี้นำไฟแล้ว
เนี่ยเป็นไง
ข้อยได้ยินในโทรศัพท์ว่าสิมื้อซื้อเอาคือเพิ่นซื้อควายน่ะ
<laughs>
อย่าได้บทบาทมันถามยังจ่อยเลย
ค่อยเบิ่ง YouTube อยู่บ่
ข้อยเบิ่งแล้วในช่อง YouTube เจ้าอะข้อยเบิ่งแล้ว
ที่บางทีแบบเต้นเปลินเต้นตะกะไอ้ปลา ที่จ่อยยังเต้นตะกะกันรถเต้นตะกะ
ขึ้นเหนือกับผู้สาวว่ะ
อาเจ๋งแต่ยังจบเหรอ
ตามมันนั้นเขาแล้วคนประสาทเจ้าจังแล้วว่าคนประสาท
ไม่อยากจบนะ
คนประสาท
จึงไปเนี่ยปันร้อยยังเอาเต้นเปลินเนี่ย
สัมภาษณ์
อ่า
อาขันนี่ก็เอาเต้นตะกะไปเต้นรถเต้นตะกะมาก็ใจเต้นก็ จัง
ถ้าเลย
Các bạn nhận đang sẽ phải tụt bạp nó nhân trong phức tá.
กินข้าวกับหยังมันน่ะ
เออ
แล้วก็
จึงเมื่อยจบละอะไร
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
Đó chứ, chỉ cần nó cho dân
กับปลาเด้อบัดนี้เด้อปลา
ไปไปเต้นรถเต้นตะก
แซ่บแล้วเนาะ
เต้นตะก
อยากเด้อย่าไปกินข้าวร่วมกันเลยคือสิมีแฮง
ไปเต้นตันเราไปเต้นรถไอ้ขันให้
แกงหน่อไม้กินเด้อ
เอาไป
จะมีหน้ำไม้เลยนะ
เต้นตะก
พออยู่ในเฮือนนี่จับแขนจับแขนถามบ่เจอ
เออ
เอาหวานเอาเงี้ยไม่ปอเปรี้ยวก็สมมติปอ
อืม
จ้อยคือจะแช่
เมื่อเช้าเลยสิออกไปชื่อเอาชิ้นนะจักโลจะได้เอามาปิ้งแกง
แล้วคอยอันไพ่อันไพ่คอยมาเป็นขับรถเขาเป็นตะขี่อันไพ่ก็เชียร์ไปกว่า
น้ำจานมาดานเรมุนตัวมาดาน
หืม
จาเวนมุนตัวมาบัวมาบัวมาไปเซ
คอยมาเป็นขับรถคอยเป็นตะขี่รถขับมันคอยมาเป็น
แต่
น้ำละว่ารถเราอยากเพเราบ่ถือแล้วเราว่ายันรถเราหัก
อยากไปช่วย
นี่แต่อะไรก็ตรง
ยันมันล้มนะ
เฮ้ยแม่ตะแกรงหายไปเลย
โทษโทษนะ เต็มกันกันอย่างที่เราปัญหาโทษโอ้เจ้าคุ้มคนก่อนคอยหา
เออคอยบ่ได้เว่าในนั้นคันว่ารถลมก็คอยสิอยู่ทางเทิงให้เจ้าอยู่ลม
คอยนะทางไหนก็มีแฮง
อะไรไม่นะ
คอยบ่ให้ไอ้ก่อนปีนเนาะคอยสิปีนคอยเองนะยันละเมื่อย
เอาแบบเจ็บ
โอ้ยไพ่สิหาเรื่องว่ากลุ่มกันคนเฮาตกลงไปนำกันเลย อะไรก็เป็นใดก็เป็นมันและบ่ได้ว่าว่าหาเรื่องเด้อโทษเด้อโทษนี่เด้อนี่บ่นี่บ่จักได้ตัวนั้นหั่นระหว่างซองต่อซองแล้วไผกลุ่มไผบ่ฮู้
เป็นหลังเป็นอะไรก็แม่นในนี้
เออก็อย่าแล้ว คนผู้ใหญ่ก็บ่ให้เป็นละว่าเฮ้ย
โอ้ยอยากเอาโทษให้กัน
อืม
เจ้าคุณมาแล้วก็ว่าคิดยังไง
ค่อยกับประวัติชาติก็มันมันเคยว่ามาหาโคมผู้ชายมาหาจับผู้ชายหาเรื่องเอาเงิน ก็ไปสืบประวัติก่อนตีเอ้ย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 เว้าในนั้นมันก็บ่ว่าละว่ามาลุงก่อนไอ้ก่อนมาบาทเดียวแล้วว่า หาเรื่องเอาเงินเอาคำแล้วก็มันบ่ถึงขั้นนั่นละว่าเฮ้ย
เรื่องโลกนี่มันนานลูกเดี๋ยวได้ของมันเจ็บเจ็บปะนี่
เออนานชาก็ยังบ่ว่ายังบ่ว่าตอนนั้นยังบ่ว่ายังบ่มีประวัติศาสตร์
ผมก็คุณเอาซ้ำลง โอ้มันเจ็บมันนั่นลูกคือหยังนี่
อืม
เขาคือโบเก่ง
ข้อยยังบ่ได้ว่าเจ้าเฒ่านะหันนะเจ้าเว้าเจ้าเองนะหันนะ
แต่เมื่อกี้จะได้เถา
ข้อยยังบ่ทันเว้าได้หันว่าเฒ่าอันยังบ่ทันว่าได้หันนะ เจ้าเว้าเจ้าเองนะหันเด้อ
เอาแม่เราก็บ่เอาเอาข่อยเฒ่าแล้วเอาแล้วเอาไปดีกว่า
ไผ สาวนางหันนะ แม่เราบ่ให้เอานะ แม่เราบ่ได้นอนน้ำเจ้าเด้อชาวนางเด้อนอนเจ้าอย่ามาเว้าเด้อเด้อเด้อ